รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปศึกษาเที่ยวชม สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี นี่ก็คือ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดอุทัยธานี และมีพื้นที่ติดต่อกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดกาญจนบุรี ถือเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของผืนป่าตะวันตกของประเทศไทย และเป็นผืนป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
นักสู้ของประชาชน จะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยณห้วยขาแข้ง สองมือเจ้าเคยฟันฝ่า อีกสองขาเจ้าย่างยำไป ลัดเลาะสมทุมพุ่มไม้ตะเวนไพรให้ความคุ้มครอง ดูแลสัตว์
นายวัชระกาลำเจ้าที่ ประชาสัมพันธ์ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาถามประวัติความเป็นมาของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะ
จ้า โอเค ถ้าพูดถึงว่าได้เป็นเขตเมื่อไหร่ก็ตั้งแต่ปี 2555 ได้ประกาศจัดตั้งให้เป็นเขตรักษาพันธุ์ระดับที่ 5 ของประเทศไทย
ค่ะ
ปี 2515 นะ แล้วก็ ตั้งแต่ปี 2015 จนสับเปลี่ยนหัวหน้าหลายคนจนมาถึงยุคที่ ท่านสืบนาคเสถียรได้เป็นหัวหน้า ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยเพราะว่าท่านยอมเสียสละชีวิตตัวเอง แล้วก็พอหลังจากท่านตายไปไม่เท่าไหร่ก็จะได้เป็นประกาศเป็นมรดกโลก
อืม
ปี 2534
ขอบคุณ
เหตุจ้ะ
สถานที่ตรงนี้นะคะก็คืออนุสรณ์สถานสืบนาคเสถียรประกอบด้วยอาคารอเนกประสงค์ และรูปปั้นท่านสืบนาคเสถียรและบ้านพักของท่านสืบนาคเสถียรค่ะ
คนไม่ว่าจะมาจากส่วนไหนจะมาทำงานอาชีพอะไรถ้ามาถึงตรงเนี้ยทุกคนต้องมุ่งไปสู่ ตรงนู้นเลยพอมองเข้าไปจะเห็นหน้ารูปปั้นของสืบนาคเสถียรตั้งเด่นเลย แล้วก็เป็นทางตรงยาวเลยแกก็เปรียบเสมือนว่าแกเป็นคนตรงๆทำงานเอาจริงเอาจังทุกอย่าง แล้วก็บริเวณเส้นทางก็เหมือนมีเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหินต่างๆมาวางไว้ ก็คือว่า เปรียบเหมือนว่าตอนที่แกทำงานอ่ะมันมีอุปสรรคเยอะแยะแต่พอเรารุ่นหลังๆที่มาเริ่มจะมาอนุรักษ์เนี่ย มันก็จะกีบเขาเปรียบเหมือนกีบกุหลาบด้วย แกปูทางไว้ให้แล้วเราตหลังเดินสบายแต่สบายในที่นี้ไม่สบายสบายเพราะว่าระหว่างเส้นทางก็ยังมีรอยแตกแยก ถ้าเราไม่สนใจไม่ใส่ใจ ในการเดินหรือว่าถ้าทำงานหรือว่ายังเรียนอยู่แล้วเราไม่ใส่ใจมันก็เปรียบว่าเรา มีอุปสรรค เขาทำเป็นอันนี้เป็นแต่ละของยาวไป แล้วข้างในจะไปชมอาคารอนุสรณ์
เจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ้ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบเอ้ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สืบ
เขื่อนที่กาญจนบุรีเขื่อนน้ำโจร อันนี้คือที่ไปคัดค้านเขื่อนน้ำโจร ไม่ให้สร้างเขื่อนน้ำโจรเพราะว่าแกเคยเห็นเขาสร้างเขื่อนที่สุราษฎร์ธานีแล้วมันทำให้สัตว์ตายเยอะไง ซากที่เห็นเป็นซากช้าง ซากของหัวช้างที่ถูกนายพรานยิงตายมันก็จะมีคดีความมาที่อำเภอไหนอำเภอมาจะเป็นอำเภอบ้านไร่
นี่ก็คือแผนที่เขตติดต่อและลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะ
ครับสำหรับเขตติดต่อติดกับ จังหวัดอะไรบ้างครับมีพื้นที่ติดกับอำเภอไหนที่ติดที่ห้วยขาแข้งติดต่อครับ
พื้นที่ โอเคถ้าทางโซนตะวันออกก็มีนี่ติด จังหวัดตาก แล้วฝั่งนี้ก็ติดอุทยานแม่วงของจังหวัดนครสวรรค์ ถ้าโซนตะวันตกก็จะติดทางไหนบ้างติดสุพรรณบุรีอุทยานพุเตยใช่ถ้าออกไปตะวันตกเฉียงใต้ก็จะติดอุทยานศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีนะ แต่ที่เห็นนี่คือหน่วยของเราไปอยู่ติดเก็บเนี่ยพวกนี้อันนี้จะเป็นปะการังทางน้ำ อันนี้อยู่ในเขื่อนศรีนครินทร์ไง มีแพอยู่เป็นหน่วยพิทักษ์ป่าที่อยู่ในแพมีสองหน่วยมี องค์ทั่งกับ กึ่งไก่เนี่ยจะอยู่ในน้ำอยู่ในของเขื่อนศรีนครินทร์ มันก็จะติดแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนดูดินี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ป่ะที่สำนักงานเขตเราอยู่ตรงนี้เราอยู่อนุสรณ์นี่ แล้วก็มันติดจังหวัดอะไรบ้างมันติดจังหวัดนครสวรรค์ ฝั่งนี้ติดจังหวัดตากทางนี้ติดอุ้มผางพวกอุ้มผางพวกน้ำตกที่เราโตเลย ทางนี้ติด ทุ่งใหญ่ตะวัน ทางนี้จะเป็นทุ่งใหญ่ตะวันออก ติดจังหวัดตากแล้วก็ทางนี้จะติด พุเตยสุพรรณบุรี แล้วก็ติดกาญจนบุรีทีนี้ถ้าฝากพนมไปจะเป็นพม่า
อืม พื้นที่กว้างมาก
ใช่มัน1,780,000แต่ตอนนี้เขาบอกเพิ่มเป็น1,800,000 ไร่เฉพาะของห้วยขาแข้ง พื้นที่ป่ามันจะมากกว่าที่เมือง
ค่ะ
อืม
ใหญ่มากเป็นพื้นที่เขตติดต่อ
สัตว์มันก็อยู่ ใช่เดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูว่าทำไมถึงได้เป็นมรดกเพราะอะไรอะไรถึงจะมีอาคารให้ขึ้น
ดู
ไปดูได้เลยว่ามันทำไมเขาถึงประกาศเออ
อ่า หนูอยากทราบว่าที่ติดรูปสัตว์ไว้นี่คือที่อยู่ของเขาหรือว่ายังไงคะ
ก็ที่อยู่รวมๆแต่ส่วนมากที่เราเห็นพวกสมเด็จพวกอะไรจะอยู่ในโซนนี้
ค่ะอ๋ออยู่โซนไหนก็เอาสัตว์ปักไว้โซนนั้น
เออ ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นเออ
มาไงเราเห็น
ใช่เราพวกเห็นพว่กเออพวกเก้งพวกกวางพวกหมูป่าอะไรถ้าอยู่บริเวณสำนักงานเขตก็จะเป็นพวกนกยูงพวกอะไรเยอะ
ใช ใช่ อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ที่สูงๆจะเป็นพวก กระทิง
สืบนาคะเสถียร เป็นนักอนุรักษ์และนักวิชาการด้านทรัพยากรธรรมชาติชาวไทย มีชื่อเสียงจากการพยายามปกป้องแก่งเชี่ยวหลานและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง ฆ่าตัวตายเพื่อเรียกร้องให้สังคมเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ดวงตาของเจ้าลุกโชนเสียงตะโกนของเจ้าก้องไพร บัดนี้เจ้านอนทอดกายจากป่าไปด้วยดวงใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจังมีพลังเหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชนจะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยณห้วยขา แข้ง
ของข้าราชการระดับหัวหน้าเขต มาก่อนหน้านี้ก็มี เป็นที่เป็นหัวหน้าเขตมาพักบ้านหลังนี้ทั้งหมดเลย แต่หลังจากที่หัวหน้าสืบท่านได้เสียได้จากไปแล้วแกก็ยกอันนี้ก็เป็นของ หัวหน้าสืบไป ที่เห็นก็บริวารก็จะมีอันนี้ฝั่งซ้ายมือเป็นห้องทำงาน แล้วก็ส่วนขวามือที่เป็นห้องนอนห้องนี้ก็เป็นห้องที่ท่านจบชีวิตเองในห้องนี้ แต่ยิงตัวตายเราอยู่ในห้องนี้ วันนั้นตั้งวันที่31 สิงหาคม ประมาณ 10 โมงเช้าของวันที่ 1 กันยาจึงได้รู้ว่าท่านเสียอยู่ในนี้เพราะว่าคนสนิทของท่านคือลุงหม่อมมาตามเพื่อจะไปทานข้าวกับไปกินกาแฟที่ครัวติเตะตรงข้างหลังเราไปจะมีครัว แต่พอมาเรียกมาอะไรก็เงียบเคาะประตูแล้วก็เงียบเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ตรงนี้ไม่ใช่เป็นกระจกนะเมื่อก่อนจะเป็นบานเกล็ดที่หมุนปิดได้ เรียกไงก็ไม่เคาะเคาะไงไม่ตื่นพอเปิดไปดูข้างในจึงรู้ว่าท่านยิงตัวตายอยู่ที่ห้องนอนเนี่ย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็จะครบรอบ30 ปีแล้วที่ท่านจากไป เพราะว่าแกก็ก่อนที่จะจากไปแกก็เขียนหมดทุกอย่างเขียนเป็น เนี่ยเขียนไว้หมดเลยกันว่าจะถูกว่าลูกน้องของท่านจะถูกอะไรว่ามีคนมาทำร้ายแกไหมแกก็เขียนเป็น เมื่อว่า6-7 ฉบับเขียนให้ลูกสาวเขียน
อืม
เนี่ยเขียนทั้งหมดทุกข้อเลย เขียนถึงแม่เขียนถึงน้องน้ำฝนลูกสาวคนเดียวของหัวหน้าสืบกับน้องน้ำฝนของลูกสืบเราก็เขียน ฉบับนี้ก็ผมมีเจตนาที่จะฆ่าตัวเองโดยไม่มีผู้ใด เกี่ยวข้อง ในกรณีทั้งสิ้นอันนี้แกก็เขียนกันไว้เวลาตำรวจมาสืบว่าทำไมถึงได้อะไรก็เขียนผมเหมือนพิธีกรรมว่าไม่มีใครมาทำร้ายแกเป็นคน ตามอยากทำตัวของตัวเอง เนี่ยของอะไรที่ยืมใครมา ให้เอากลับไปคืนให้ด้วย ยืมของจากเขานั่งรำมาให้คนที่อยู่ข้างหลังเอาคืนกลับแกพับของเก็บของมาเรียบร้อยทุกอย่างเหมือนแกเตรียมตัวจะไปแล้ว วันนั้นวันที่ก่อนที่แกจะตายแกมีบรรยายก็ต้องไปบรรยายที่มหาลัยเชียงใหม่นะ แกไม่ได้ไปเพราะแกบันทึกเทปที่อะไรหมดแล้วเราก็เอาไปเปิดฟังแล้ว เหมือนแกวางแผนทั้งหมดว่าแกต้องไปอ่ะแล้วก็นี่ อันนี้เขียนถึงคนสนิทมอมของที่กองอยู่นี่แหละในตู้เสื้อผ้านี่ แกเขียนบอกไว้หมดว่าให้เอาช่วยกลับไปคืนใครคืนใครมั่งที่ของที่ยืมจากใครมาให้ไปคืนเขาด้วยแกจะเขียนบอกหมดทุกอย่างเลย
มองไม่สวย
เขียนทุกฉบับเลยมี7 ฉบับ หัวหน้ายงยุทธเนี่ย เขียนถึงหมดที่แกยืมอะไรของใครมาให้เอาไปคืนให้หมด สาวคนเดียวของท่าน
ฝน
ท่านก็เป็นหัวหน้าเขาว่าเองเห็นสองภาพของสิริกับในหลวงนั่นก็ หัวหน้าสืบเป็นคนเขียนเป็นคนวาดเองทั้งหมด
ห้องนี้นะคะ คือห้องของท่านสืบนาคะเสถียรนั่นเองค่ะ ซึ่งจบชีวิตลงด้วยการฆ่าตัวตายด้วยอาวุธปืนในบ้านพัก เพื่อเรียกร้องให้สังคมเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ เมื่อได้มาศึกษาเที่ยวชมบ้านของท่านสืบนาคะเสถียรนะคะ ก็จะต้องลงบันทึกเพื่อเป็นลายลักษณ์อักษรไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าครั้งหนึ่งได้มาศึกษา และเที่ยวชมบ้านของท่านสืบนาคะเสถียรค่ะ และอาคารแห่งนี้นะคะ ก็คืออาคารนิทรรศการมรดกโลก ภายในจัดแสดงถึงความสำคัญของมรดกโลกในพื้นที่ต่างๆ ภายในแบ่งเป็นโซนต่างๆ นำเสนอคุณค่าของทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้ง ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง เป็นแหล่งต้นน้ำหลายสาย ที่ส่งไปหล่อเลี้ยงให้ผู้คนในพื้นที่ต่างๆหลายจังหวัด โดยจัดทำเป็นโมเดลของป่า ตั้งแต่ป่าริมลำห้วย ป่าเต็งรัง ป่าดิบแล้ง และป่าดิบเขาค่ะ
กำลังไปดูโป่งเทียมนะคะ
ที่ป่ารกชัดลำห้วยลำคลอง ขาแข้งเหมือนดังขาน้องสองขาเจ้ายำนำความร่มเย็น สืบนาคเสถียรเป็นบทเรียนข้าราชการไทย ถือประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ถึงตัวจะตายไม่เสียดายชีวา
จริงเหรอคะ
ทีแรกมันเป็นตรงนี้มันเป็นที่ชาวบ้านเขาทำพืช
แอมไป <laughs> ทำตามสัมผัสเพิ่น
ไร่ทำอะไรอ่ะ เออ
ผีไทย
แต่ก่อนนี่มันเป็นไร่ของชาวบ้านไงเพราะว่าฝั่งนี้ที่หัวหน้าสื่อบอกอยู่ไงว่าต้องเอาคนออกไปเมื่อก่อนเขา
ค่ะ
มารับจ้างขนไม้มั่งอะไรมั่งเมื่อก่อนมีสัมปทานป่าอยู่ไง เขาก็มายึดที่ทำกินแถวนี้
อืม
แล้วพอหัวหน้าสืบเสียได้ไปประมาณเกือบปีเขาก็เอาอพยพคนออกไปเสร็จแล้วก็ต้นสักมาปลูกไงในนี้จะเป็นสักปลูกที่เป็นแถวแนวเนี่ยคือปลูกแทนที่ที่เขาตอนแรกเขาปลูกพวกไร่อ้อยไร่ข้าวโพดอะไรเขา
สักปลูกหมดเลยเหรอคะ อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านอยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นโป่งในธรรมชาติมีสองชนิดไงมีโป่ง
โป่งเทียมกับโป่งธรรมชาติ
มีโป่งดินกับโป่งน้ำ
อ๋อ
โป่งดินกับโป่งน้ำถ้าโป่งดินมันก็จะประกอบด้วยแร่ธาตุก็โซเดียมแคลเซียมฟอสฟอรัสสังกะสีอะไรครบทุกอย่างเลยที่สัตว์กินพืชมันต้องมากินดินโป่งเพื่อไปเสริมแคลเซียมใน
ค่ะ
ให้เขาอะเพราะเขาไม่มีไง ถ้าโป่งน้ำก็จะมีแค่กรดกำมะถันขึ้นมา
อืม
ถ้าบ้านเราก็จะอยู่ที่สมอทองน้ำพุร้อนสมอทองนั่นคือโป่งน้ำ
อ๋อ
ใช่ส่วนโป่งเทียมหรือโป่งร้างโป่งร้างคือว่าไม่มีสัตว์มาใช้ไม่มีสัตว์มาลงกินพื้นที่อันนั้นเขาจะเรียกโป่งร้างแต่นี้เราก็ต้องมาทำโป่งเทียม
คือไม่มีสัตว์มาลงแล้ว
พอมาล้างปุ๊บเราต้องเอาคนมาจัดการแล้วเอาเกลือมาซัดเอาก้อนแร่ธาตุมาโกยแล้วก็จอบสับสับสับแล้วก็เอาน้ำสับสับให้มันเข้ากับดิน
อ๋อ ค่ะ
สัตว์ตัวแรกที่จะมากินโป่งก็จะเป็นช้างป่า ช้างจะนำมาก่อนเลยจะเคลียร์พื้นที่ให้เตียนโล่งหมดทุกอย่างเลยพอช้างกินเสร็จกัดกีบทุกชนิดก็จะตามมากิน
ตัวแรก อ๋อ
สัตว์ผู้ล่าที่อยู่รอบนอกอ่ะคอยดูว่าสัตว์อะไรมากินตรงนี้เขาก็จะมากินมาไล่กิน
อ๋อใช่ใช่
พวกเสือพวกอะไรเขาจะกินเขาไม่กินดินโป่งนะแต่เขาจะกินสัตว์ที่สัตว์ที่กำลังกิน
เขากิน มากินดินโป่ง
แต่สัตว์กีบกับสัตว์กินพืชอาจจะกินดินโป่ง
อ๋อ
แต่สัตว์ผู้ล่าพวกเสือพวกหมาในพวกอะไรจะไม่กินดินโป่งแต่จะกินสัตว์ที่กำลังกินดินโป่งอยู่